การสิ้นกิเลสนี้จะทำให้ใจของเรานี้มีแต่ความสุขตลอดเวลา เป็นความสุขที่เต็มร้อย ไม่เหมือนกับความสุขที่เราได้จากการเป็นอะไรต่างๆ เป็นความสุขที่ไม่เต็มร้อย และเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน เป็นความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาว แต่ไปสักพักหนึ่งความดีใจจากการได้เป็นนั่นเป็นนี่ก็หายไป แล้วนอกจากหายไปแล้วยังมีเรื่องหรือมีความทุกข์อะไรต่างๆ ที่ยังเข้ามาสู่ในใจของพวกเราได้ แต่ใจของผู้ที่สิ้นกิเลสนี้จะไม่มีความทุกข์เหล่านี้เข้ามาในใจได้เลย ใจของผู้สิ้นกิเลสคือพระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันตสาวกก็ดี คำว่าผู้สิ้นกิเลสก็คือพระอรหันต์ แล้วการเป็นพระอรหันต์นี้ดีกว่าการเป็นอะไรต่างๆ ที่เป็นกันในโลกนี้ หลายแสนหลายล้านเท่าด้วยกัน เพราะจะเป็นความสุขความดีใจที่ไม่หายไปเหมือนกับความสุขความดีใจที่ได้จากการเป็นอะไรต่างๆ ได้อะไรมาได้เป็นอะไรดีใจเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวไม่กี่วันหายไปแล้ว แต่การได้ความสุขจากการสิ้นกิเลสนี้มันไม่มีวันหายเลย มันอยู่กับใจเหมือนตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่ขณะแรกที่ได้สัมผัสกับความสุขอันนี้ ความสุขที่เกิดจากการสิ้นกิเลส พอได้สัมผัสกับมันแล้วทีนี้มันก็จะอยู่กับใจไปตลอด และความสุขอันนี้มันจะไม่มีช่องให้ความทุกข์เข้ามาได้ ท่านถึงเรียกว่าปรมังสุขขัง บรมสุข สุขแบบเต็มร้อย ความทุกข์นี้เข้ามาไม่ได้เลย ความทุกข์ที่เกิดจากความแก่ ความทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ความทุกข์ที่เกิดจากความตาย ความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพรากจากกัน จากบุคคลที่เรารัก จากสิ่งที่เรารัก หรือความทุกข์ที่เกิดจากการพบปะกับบุคคลที่เราไม่รัก เราไม่ชอบ หรือพบปะกับสิ่งที่เราไม่ชอบ เหตุการณ์ที่เราไม่ชอบ ความทุกข์ต่างๆเหล่านี้จะไม่สามารถเข้ามาในใจได้ ถึงแม้ว่าจะไปพบกับสิ่งเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ก็ตาม ผู้สิ้นกิเลสแล้วนี้จะไม่ทุกข์กับความแก่ ไม่ทุกข์กับความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ทุกข์กับความตาย ไม่ทุกข์กับการพลัดพรากจากคนที่เรารัก จากสิ่งที่เรารัก ไม่ทุกข์กับการพบปะกับสิ่งที่เราไม่รัก กับบุคคลที่เราไม่รัก หรือเหตุการณ์ที่เราไม่รัก ความทุกข์เหล่านี้ไม่มีช่องให้มันเข้ามาในใจเรานั่นเอง